กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย
สิงห์บุรี นนทบุรีสู้เฮ้
เอาละเราต้องการสองทีมจากสามทีมเข้าไปชิงกัน
โอเค ครับใช่ใช่เก้าร้อยเจ็ดสิบสองใช่ไหมตอนนี้มีอยู่นะอันนี้มีอยู่เก้าร้อยแปดสิบห้า
นะฮะ ใช่ครับ เอาละอยู่ที่เราแล้วครับ
มาดูแผ่นป้ายนะฮะ Family กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีนะครับไฮเตอร์ออกซี่ดีพาวเวอร์แล้วก็แชมพูสมุนไพรเทล่านะครับพัดลมมิราพานาโซนิกสโนเกิร์สควาเลนเซรั่มครีมแล้วก็แอทแทกอีซี่ควิก
แว่นท็อปเจริญโรซ่าพร้อมยาแก้ไอเฟรมเม็กซ์เป๊ปซี่เจเล่บิวตี้เซเว่นอีเลฟเว่นพานาไมลอรีเอและบีควิกครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมสิงห์บุรีเลือกป้ายแฟมิลี่เจอหญิงทีมนนทบุรีเลือกป้ายเฟลมเม็กซ์เจอกาเหว่า ในเพลงตืด
ไหวเปล่าหนู
ไหวไหม
ไหวเปล่าคะไหวนะคะ
ร้องเพลงเร็วไหวนะหญิงนะ
นะ
ได้นะ
พบเลยครับตืดของกระแตอาสยามเชิญ
Let's go. ไม่รักกับเขาสักทีโอชีวิตนี้ไม่ได้ดังใจก็เพราะว่าเจอผู้ชายไฟไฟรุนแรงอารมณ์เจ็บช้ำ
คงต้องโทษตัวเองอกเซ็งเซ็งเซ็งที่ไปถลำไม่รู้ว่าเวรหรือกรรมหลอกกันซ้ำๆแทบทนไม่ได้
ให้มันพอกันทีนี่ไปกันไม่ไหว
อกหักไม่อยากจะตายไม่เห็นวารี One two three four มา อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อยอารมณ์บ่ใจก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์บ่จอยกันเลยมาตื้อสักที ให้เริ่มผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อยอารมณ์บ่ใจก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มาตื้อสักหน่อย อารมณ์บ่จอยกันเลยมาตื้อสักที ให้เริ่มผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี อกหักอย่างเงี้ยมามามาตื้อตื้อตื้อ
ความรักคือฉันมาตื้อดีกว่า
อ่า โอเค
เต้นซะกระดูกหลุดเลยเหรอพี่
เต้นซะชิ้นส่วนกระจายไปหมดเลยอ่ะ อ่ะสิงห์บุรีหรือนนทบุรีครับ โอ้โห
มันเพิ่งเพิ่งชนะครั้งที่สอง
ดีใจมาก เพิ่งชนะครั้งที่สอง
เขาจะเต้นได้อย่างคล่องแคล่วเออแล้วตัวเขาผอมบางแต่เสียงมีพลังมากนะคะ
เต็มที่เลยไงแต่พอเพลงลักษณะ ฮะใช่ใช่
เพลงต้องแว้นแว้นบ้านๆหน่อยนะครับน้องกระเหว่านี่ออกแนวนั้นเลยนะครับ
อ่า ครับ
อยากเต้นบานๆดึงดาวอะไรอย่างนี้
อ๋อดึงเหรอจริงหรือเปล่า
โอ้จ้า
เอาเอาลองหน่อยโชว์หน่อยดึงดาว
จริงหรือเปล่าเอาเอาดนตรีดนตรี พอพอพอใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะเดี๋ยวน้ำขิงให้น้องเขาด้วยนะ
ใช่ไหมดูไม่ผิดบอกแล้วนะ
บ้านๆเนี่ย อ่าชอบเข้าทางไงพี่
ใช่ไหม
เพลงนี้แหละมันคือตัวตนที่แท้จริงของกาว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 
ชอบนะแนวนี้นะเขาต้องแนวนี้เขาต้องแนวนี้
น้องหญิงยังดูแบบค่าเขินๆหน่อยความพลิ้วสู้น้องกาวาวไม่ได้ครับก็เลยเรียกน้องกาวาวครับ
อ่า
ดีทั้งคู่ครับแต่ว่าน้องหญิงดีธรรมดาครับกาเหว่ามันดีไม่ธรรมดาครับ
เอาห้าต่อศูนย์นะห้าคะแนนแรกเป็นของสิงห์บุรี
ผ่านไป ห้าคะแนนครับ
Battle คู่ที่สองสงกรานต์ปะทะเชอรี่ในเพลงแมงมุม
พร้อมเลยเพลงแมงมุม
โอโอโออาอาอามืออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอเอเอเดียเดียเดียเธอมาทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดน มือเธอเป็นแมงมุมหรือไง ไต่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 เก่งชอบกล เธอเมื่อไรมือไวซุกซน ไต่ไต่ไต่มาเกาะบนมือฉัน เดี๋ยวเหอะทำแบบนี้ประเดี๋ยวเหอะมาอยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิบขา เธอไม่ได้มาเกาะซ้ายเกาะขวาห่างกันเป็นว่าปากว่ามือกลับถึง เดี๋ยวก่อนเตือนอีกทีประเดี๋ยวก่อนมาทำกันล่อนมายื้อยุดมาฉุดดึงอย่ามักง่ายช่วยห่างออกไปอีกนิดนึงอย่าทำทะลึ่งเดี๋ยวตัดไม่เหลือสักขา โอโอโออะอะอะมืออย่าสนนะจ๊ะอย่าสน เอะเอะเอะเดียเดียเดียเธอมาทำอย่างเนี้ยเดี๋ยวโดน คนมือไวใจเร็วกับทุกคน สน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 กับทุกรายเลิกก็เกาะมือใครเรื่อยไป ไต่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 ไม่มีทาง เดี๋ยวเธอทำเป็นเนียนประเดี๋ยวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิบขา เธอไม่ได้เป็นเกาะซ้ายเกาะขวาห่างกันเป็นว่าปากว่ามือกลับถึง เดี๋ยวก่อนเจอแบบนี้ประเดี๋ยวก่อนมาทำกันล่อนมายื้อยุดมาฉุด
ดึง อย่ามักง่ายช่วยห่างออกไปอีกนิดนึง อย่าทำทะลึ่งเดี๋ยวตัดไม่เหลือสักขา
แมงมุม
เหนื่อยเหนื่อยไม่
แมงมุมคนละแนวเหนื่อยทั้งคู่เหนื่อยทั้งคู่
ไม่ร้องเสร็จแล้วหันมาเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยเนอะเออแล้วเป็นไรกันนะเหนื่อยเนอะตัวเองอ่ะมาดูก่อนนะฮะสิงห์บุรีหรือนนทบุรี
น้องสงกรานต์เนี่ยเข้าทางกับเพลงนี้มากกว่า น้องแบบถึงแม้จะดูอวบนะคะ แต่เขาก็มีความพริ้วไหวนะ มีความเซ็กซี่อะไรแบบนี้
จริงๆอยากให้ทั้งคู่ร้องดีทั้งคู่เลย แต่ว่าเชอรี่ดูพริ้วกว่า
เสียงเนี่ยผมให้เท่ากันแต่น้องเชอรี่เนี่ยเขาขยับนิดเดียวดูมัน ดูมันพลิ้วฮะจังหวะฝีมือกับใช้ใช้แรงเยอะไงใช่ไหมน้องสงกรานต์ใช้แรงเยอะผมชอบจังหวะฝีมือ
จังหวะฝีมือมากกว่า
เลือกเชอรี่ตรงที่ว่าน้องเชอรี่เนี่ยร้องดีกว่าแล้วก็เต้นดีด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนทุเรียนก้านยาว
ทำไมฮะ
ผมชอบหุ่นยาวๆอย่างนี้ไง นี่คือตัวแทนนนทบุรีเลยก้านทุเรียนก้านยาวเลย
สงกรานต์ดูดูเครียดไปฮะคือเหมือนกับแบบอย่านะอย่านะ มันทำให้เพลงมันไม่สนุก
ช่วงเวลาร้อง
ฮะเวลาที่เขาร้องอีกอย่างก็คือว่าผมผมว่าถ้าเปรียบเป็นแมงมุมเขาเหมือนแมงมุมแม่ไม้สีดำ
เออ
น่ากลัวกัดปุ๊บตายเลยอะไรอย่างนี้ส่วนน้องเชอรี่เนี่ยถ้าเป็นแมงมุมก็คือเป็นแมงมุมที่ค่อนข้างยุบยับอ่ะ คือเวลาเขาเต้นเนี่ยความเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยมันมันดูฮะมันพลิ้วไหว
อ่าโอเคโอเค
ตอนนี้สิบคะแนนมาเป็นของนนทบุรีครับ ต้องรอดูครับน้องเอิร์ธน้องแอมครับ เก่งทั้งคู่เลยเดี๋ยวมาเจอกันครับ
กลุ่มอยากมีเงินทองกลุ่มอยากจองที่ดิน
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่
คู่ที่ร้องเพลงสนุกมากฟังแล้วเหมือนเรากำลังนั่งดูโชว์อยู่จริง
ๆเลยวันนี้ดาวรุ่งดวงใหม่เจอกับซุปเปอร์สตาร์อยู่แล้ว
ของน้องเอิร์ธยอดมากน้องแอม perfect
ไอโมบายมอบโชคทองอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสัปดาห์ละยี่สิบรางวัลนานถึงสิบห้าสัปดาห์แจกจริงรวมสามร้อยเส้น และในสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนี้นะครับผู้โชคดีที่จะได้รับสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับจำนวนยี่สิบรางวัลจะเป็นใครเรามาลุ้นกันเลยครับ อยากร่วมสนุกแบบนี้กับ iMobile ง่ายๆครับเพียงคุณพิมพ์ข้อความคำว่า ไอ เอ็ม แล้วก็ตามด้วยหมายเลข อี เอ็ม ไอ โทรศัพท์ สิบห้า หลักนะครับซึ่งดูได้จากบนกล่องสินค้าแล้วก็ส่งมาที่ สี่แปดเก้า ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับส่งกันเข้ามานะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้โชคทองจาก iMobile
สนับสนุนโดยสมาร์ทโฟนจาก iMobile ไทยประกันชีวิต แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหม เฟลมเม็กซ์มีตัวยาคาร์โบซิเทอีนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ซูซูกิสวิฟต์ อาร์ เอ็กซ์ สโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน